วันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะชาลาล่า เพราะว่าครูแอนจะมาสอนเกี่ยวกับพวกคำศัพท์ หรือว่าประโยคต่างๆ ที่ฝรั่งเขาชอบใช้คุยกันจริง ๆ นะ แต่ว่าไม่มีสอนในโรงเรียน สาเหตุที่เขาไม่สอนกันในโรงเรียนเพราะอะไร เพราะมันเป็นภาษาที่ฝรั่งเขาใช้คุยกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลย คือคุยเหมือนคุยกับเพื่อนที่สนิทกัน แล้วคุยกันเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาษาที่ไม่ทางการ พี่แอนรู้ได้ยังไงอะคะว่าฝรั่งใช้บ่อยมาก เพราะพี่แอนเนี่ยเคยไปอยู่เมืองนอกมาด้วยหนึ่ง สองก็คือปัจจุบันพี่แอนก็ยังทำงานร่วมกับชาวต่างชาติโดยตลอดนะคะทำตลอดนะ เพราะฉะนั้นพี่แอนก็จะสังเกตว่าเออไอศัพท์พวกเนี้ยหรือประโยคพวกเนี้ยเขาคุยกันจริงๆ เขาใช้คุยกันจริง ๆ ดังนั้นค่ะวันนี้จะเป็นประเด็นฮอตฮิตสุดๆ ใครที่ได้เข้ามาดูในวันนี้นี่คือได้เปรียบคนอื่นอีกแล้ว เพราะว่าคุณจะรู้ศัพท์มากกว่าคนอื่น และคุณจะรู้ศัพท์ที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียนค่ะ อย่าลืมกด
ไลค์
like และกด
แชร์
แชร์ให้ครูพี่แอนด้วย
เอาเกือบพูดว่ากดไลค์และ subscribe แล้วพอดีแบบชิน YouTube
กด เออ นี่ตอนนี้ครูพี่แอนมี YouTube แล้วนะ นะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไป subscribe กันด้วยแล้วกันเนาะครูพี่แอน Official เลยนะคะเอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วมันก็ถึงเวลาอันเหมาะสมอันสมควรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูแอนขอสอนเลยแล้วกันนะคะคำแรกคือคำนี้ค่ะ
หนูไม่
I am pissed. I'm pissed.
Has
I'm pissed.
ได้ยินบ่อยค่ะเพราะว่าดูหนังบ่อย
ถ้าดูหนังจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก แต่แน่นอนพี่แอนเชื่อว่ามันไม่มีในตำราเรียนค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่แบบภาษาพูดสุดๆเลยอะภาษากันเองมากๆอะ
ค่ะ
ใช้คุยกันจริงๆ อ่ะแปลตรงตัวสิ จริง ๆ แล้วคำว่า piss มันแปลว่าฉี่อะซึ่งนักเรียนคงไม่ขออาจารย์อาจารย์ขาหนูขอไปฉี่ได้ไหมคะ ปกติเวลาหนูขออาจารย์ไปเข้าห้องน้ำหนูก็จะแบบอาอาจารย์คะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ คงไม่มีใครไปฉี่ นอกจากเวลาคุยกับเพื่อนจริงปะคุยกับเพื่อนก็เฮ้ยปวดฉี่ว่ะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปขี้แป๊บนึงนะ แบบเนี้ยใช่ไหมอันนี้คือคุยกับเพื่อนสนิท เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
piss มันแปลว่าฉี่นะ พี่แอนเขียนแบบนี้ให้ขึ้นจอแล้วกันปัสสาวะนะคะอ้าวนักเรียนคะ I'm pissed คืออะไรฉันฉี่ไปแล้วหรือเปล่า คือคำนี้จริงๆความหมายมันค่อนข้างแรงนะนะคะ I'm pissed. I'm pissed แปลว่ากูโคตรโมโหเลย
อุ้ย
แม่ง มันต้องมาอารมณ์นี้นักเรียนขาสาเหตุที่พี่แอนพูดกู
แล้ว
ในประโยคนี้เพราะอะไร เพราะพี่แอนต้องการให้นักเรียนเข้าใจอารมณ์ของประโยคจริง ๆ ภาษาอังกฤษอะค่ะ I ก็คือ I I แทนฉัน แทนกู แทนข้า แทนข้าพเจ้า แทนได้หมดเลย
ได้หมด
ถูกต้องไหม
ขึ้นอยู่กับน้ำเสียง
ใช่ขึ้นอยู่กับน้ำเสียง แต่ภาษาไทยเรามีฉัน มีข้าพเจ้า มีมีอะไรอีกข้า มีกู
มีเอง
มีมีดิฉันตัวฉันตัวฉัน
เออ
มีดิฉัน
อ๋อมีดี
ภาษาไทยเรามีหลากหลาย เพราะฉะนั้นถ้าฝรั่งพูดว่า I'm pissed นักเรียนรู้เลยค่ะ รู้เลยค่ะว่าเขากำลังพูดว่า กูโคตรโมโหเลยโว้ย ไม่สุภาพจริงไหมคะ แต่นักเรียนนักเรียนลองจินตนาการนะว่าทุกวันนี้เวลาที่นักเรียนโกรธหรือว่าโมโหจริง ๆ นักเรียนพูดว่าอะไร นักเรียนพูดว่าฉันโมโหจังเลยวันนี้หรือเปล่า
ฉันโมโหจัง
ฉันโมโหจังเลยวันนี้นักเรียนพูดแบบนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ไม่ใช่ นักเรียนพูดว่าอะไรไม่รู้จะเป็นกูโคตรโมโหเลยว่ะ นักเรียนจะพูดประโยคนี้จริงไหมคะ I am
อืม ผิด
Pissed เพราะฉะนั้นประโยคนี้ฝรั่งพูดบ่อย พี่แอนค่ะทำไมพี่แอนต้องมาสอนด้วยในเมื่อมันไม่สุภาพ มันเป็นภาษาที่เขาใช้พูดคุยกันระหว่างเพื่อนสนิทจริงๆ พี่แอนต้องสอนเพราะอะไร ก็ฝรั่งเขาใช้คุยกันบ่อยนี่ ถ้าสมมติในอนาคตหนูมีเพื่อนฝรั่งหรือหนูไปดูหนัง หรือหนูไปอยู่ในวงกลุ่มเพื่อนฝรั่ง แล้วเขาพูดประโยคนี้หนูจะรู้ทันทีว่าเขากำลังโมโหมากหรือโกรธมากๆนะคะ และพี่แอนค่ะมันเกี่ยวอะไรกับฉี่ คือมันมันเป็นการเปรียบเทียบ คนเราเวลาโกรธมากๆ มันจะเริ่ม control ตัวเองไม่ได้จริงไหมคะ มันมีจริงๆนะคนที่โกรธจนฉี่เล็ด
ค่ะ
มันมีคนที่โกรธจนตัวสั่นนักเรียนเคยโกรธจนตัวสั่นปะ
อู้
แบบน้ำตาจะไหลออกมาแล้วแล้วแบบฉี่เล็ดอะไรเงี้ย
เฮ้ย โกรธแบบ
เพราะฉะนั้นพี่แอนจะบอกที่มานะคะว่า I am pissed คือแบบกูโมโหมากโมโหมากจนแบบปัสสาวะจะเล็ดแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
สั่นแล้วนะสั่นสั่น
ไม่ไหวแล้วแบบนี้จริงๆนะคะ นักเรียนอย่ามองว่าพี่แอนเวอร์นะอันนี้มันคือเรื่องจริงมันคือที่มาของ I'm pissed ที่แปลว่ากูโคตรโมโหเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ขอ
ผิด
you pissed me off you pissed me off เธอทำให้ฉันฉี่เล็ดฮะ
โมโหจนฉี่เล็ด
เออ ประโยคนี้มันแปลว่าแก แกทำให้ฉันโมโหจนแบบ
อุ้ย
โอ้โห
แก ไม่มี
You pissed me off ก็คือแบบ มึง มึงทำให้กูโคตรโมโหเลยอะคือกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ แบบนี้จริงๆ มันคือแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคต หนูมีเพื่อนฝรั่งแล้วเขาพูดกับหนูว่า you pissed me off อันนี้คือเขากำลังโมโหหนูและโกรธหนูมากถ้าถ้าเพื่อนพี่แอนเพื่อนสนิทพี่แอนพูดแบบนี้พี่แอนจ่อยเลยนะคะ
แล้วแล้วคือ
พี่แอนหยุดเลยนะ พี่แอนจะแบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโกรธจริง เพื่อนโกรธจริงแล้ว อันนี้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ทำให้หนูโกรธขนาดนั้นหนูอย่าไปพูดว่า you pissed me off นะคะพี่
เขาก็จะเข้าใจผิดอีกใช่ไหมว่าเอ้ยโอ้โหเคืองเคืองเราขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ถูกถูกต้องเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยอะไรวะทำแค่นี้ทำไมถึงต้องโกรธขนาดนี้
โหมากเลยอะอย่าง
เออใช่ นักเรียนอาจจะเป็นจากจากจาก you ใช่ป่ะเป็นแบบ she pissed me off แม่งอีนั่นนะทำให้กูโคตรโมโหเลยเว้ยคือกูแบบ
แต่ต้องโมโหจริงนะโมโหจริงเพื่อนจะได้รู้ว่าเราโมโหเขาจริงใช่ไหม
โคตรโกรธ โคตรโมโห ใช่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเปลี่ยนประโยคก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะต่อคำต่อไปเลย
อ่าลอง
You crack me up พี่แอนรับรองได้ว่าไอ้คำว่า crack me up เนี่ย นักเรียนไม่มีทางเจอในตำราเรียนแน่นอน piss me off ด้วยไม่เจอหรอกนะ เป็นภาษาที่แบบคุยกันเองมากๆ แต่ฝรั่งใช้บ่อยมาก และไอ้เจ้าประโยคนี้ crack me up นักเรียนเชื่อไหมเวลาพี่แอนไปอยู่ตอนพี่แอนอยู่อเมริกา เพื่อนพูดบ่อยมาก แล้วตอนแรกก็งงอะไรว่า crack me up crack มันแปลว่าอะไร แตกหรือแปลว่าแหกคำว่า crack มันแปลว่าแหกใช่ไหม หรือแปลว่าแตกอะอย่างเช่นสมมติว่าเพดานหรือกำแพงเงี้ยมีรอยแตกอะเขาจะเรียกว่ารอย
อ่า
crack นะ
อืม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 
รอยแตกนะคะเพราะฉะนั้น you crack me up เธอทำให้ฉันแหก เธอแหกฉัน ฮะ อะไรงงเนาะอุ๊ยอะไรแหกแหกงงจังเลย
อุ้ยเนี่ยครับ
อะไรแหกแหกนี่ทะทะลึ่งหรือเปล่าไม่ใช่ฉันไปแหกเธอตอนไหน
ฟังแล้วใจ
ฉันงงมากเลย ฉันไม่เคยตอบแตะต้องตัวเธอเลย ฉันไปแหกเธอตอนไหน ไม่ทางการนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ เป็นภาษาไม่ทางการนะคะ ให้ทุกคนเดาก่อนว่ามันแปลว่าอะไร เธอทำฉันแหก เออ You crack me up นี่ไง up แปลว่าขึ้นมา เธอทำฉันแหกขึ้นมาหรือเปล่า อ่าแหมมีบางคนบอกแกทำให้ฉันหน้าแหก อ่า เสียหน้าหน้าแหกหน้าแตก
อับอาย
เออ มีอะไรอีก นักเรียนคะ You crack me up นะคะ ขอบอกความหมายเลยละกันนะคะ ว่ามันแปลว่าคุณทำให้ฉันหัวเราะแบบปากแทบฉีก ปากแทบแหกเลยอะเคยหัวเราะปากกว้างๆมากๆไหมชาลาล่า
เคยค่ะ
แบบคือมันตลกมากตลกจนเราแบบ
นี่มันคล้ายคล้ายๆคำว่าคลิ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่เธอทำให้ฉันเสียหน้า แต่มันแปลว่าเธอทำให้ฉันอะหัวเราะจนปากฉันแทบจะแหกเลยทีเดียว แปลตรงตัวแบบนี้ก่อนนะ เธอทำให้ฉันหัวเราะจนปากฉันแบบฮ่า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 อ่านี่คือปากแหกนะอ่าฮ่าฮ่าแบบเนี้ยคือหัวเราะหนักมากฉะนั้น you crack me up ก็คือแกแม่งทำให้ฉันหัวเราะปากแหกใหญ่เลยเว้ย คือกูโคตรขำมึงเลย มึงทำให้กูหัวเราะหนักมาก ใช่ ซึ่งเป็นภาษากันเองกันเองนะ เอาเรียกว่าใช้กับเพื่อน ใช้กับเพื่อนละกันนะ อย่าไปใช้มั่วซั่วละกันนะคะ คือมันก็ไม่ได้หยาบหรอก แต่นักเรียนหัวเราะปากแหก มันก็ไม่สมควรที่จะเอาไปพูดมั่วซั่วจริงไหมชาลาล่า โอ้ยหัวเราะปากแหกเลยเว้ย มันก็ควรจะคุยใช้คุยกับเพื่อน ใช้คุยกับเพื่อนจริงไหมอย่างเช่น อุ้ยตอนนั้นฉันไปสัมภาษณ์งานค่ะ แล้วฉันก็หัวเราะปากแหกปากฉีกเลยค่ะ ฮะ อุ้ยสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ภาษาน่ะเลือกใช้พูดให้มันถูกระดับนิดนึงนะลูก ต่อเลยดีกว่าเนาะ ต่อเลยดีกว่า I'm upset นะคะ แบบฉันรู้สึกไม่พอใจ I am so upset I am so upset นะคะอ่ะไปต่อเลยค่ะ
อ่ะต่อค่ะ
Dang it จริงๆแล้วเนี่ย dang it กับ darn it อะมัน เป็น
Dang it and darn it.
ใช่ มันเป็นเวอร์ชันย่อ อ่ะ นักเรียนดูนะ นักเรียนดูตัวนี้ก่อนนะคะคำว่า damn it damn it
Damn it.
damn it damn it
Ah, damn it.
damn it
God damn it. หรือไม่แบบจะแพ้อ๋อ
เออ
damn it.
damn it มันจะแปลว่าแม่งเอ้ย
อ๋อ
แม่งเอ้ยนี่นักเรียนค่ะนักเรียนตั้งใจดูนะ อันนี้นะ อันนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะพี่แอนเชื่อว่าเราอ่ะบางทีก็อยากอุทานเป็นภาษาอังกฤษจริงป่ะ เวลาเราอุทานเป็นภาษาอังกฤษผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ เราก็อุทานได้แถมยังได้อารมณ์ด้วยจริงไหมฮะ
ใช่ครับ
ดังนั้นนักเรียนที่ฟังครูพี่แอนอยู่ตอนนี้ถ้าใครเป็นผู้ใหญ่แล้วได้ยินวัยรุ่นอุทานจะได้จับได้ไงว่าอ๋อนี่ อุทานคำนี้ใช่ไหมนี่คือ
นี่เดี๋ยวนี้เขา
damn it มันเป็นการอุทานแปลว่าแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ซึ่งนักเรียนขาคำว่าแม่งมีงองูเนี่ยมันไม่ มันไม่ค่อยสุภาพเนาะมัน
ใช
มั่นไม่ค่อยโอเคอะสมมติอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่แล้วพูดแม่งเอ้ย
ใช่
อยู่ต่อหน้าคุณครูแม่งเอ้ย ต่อหน้าเพื่อนไม่สนิทเพิ่งเพิ่งเจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ย แล้วเราไปแม่งเอ้ย ต่อหน้าเขามันก็ไม่สมควรจริงไหมคนไทยจะเปลี่ยนจากคำว่าแม่งเป็นอะไร
แม่ม
แม่ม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 
หรือไม่ก็แม่เอ๋ยก็ได้อะ
แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยแม่งง แม่งง แม่งง ใช่ไหมคนไทยบางคนก็เปลี่ยนเป็นอ๋อแม่งงแล้วกันอ่ะแม่งงเลย แม่งงเลยไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดแม่งแต่พูดแม่งง พูดแม่มนะคะ นี่คือเวอร์ชั่นคนไทยถูกต้องไหมคะชาลาล่า
ถูกค่ะ
และนี่คือเวอร์ชั่นของฝรั่งค่ะ เปลี่ยนจาก dang it เปลี่ยนจาก damn it เป็น dang it หรือ darn it เพราะฉะนั้นเวลาพูดนะ
Dang it.
อันนี้ออกเสียงว่า damn it damn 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 it damn it
Dang it.
แม่ง ซึ่งไม่ไพเราะจริงไหมคะเพราะฉะนั้นฝรั่งเวลาเขาอยากอุทานแต่ไม่อยากพูดคำว่าแม่ง
จ้ะ
damn it เขาจะพูดว่า dang it dang it dang it
Darn it. Dang it.
darn it จะน้อยค่ะ dang it มามากกว่า dang it dang it มันเหมือนสีแดงอะ dang it dang it
Dang it. Dang it.
dang it เพราะฉะนั้นค่ะออกเสียงพร้อมครูนะ เดี๋ยวครูเขียนคำอ่านให้อีกทีนึงสำหรับคนที่แชร์นะคะ dang it หรือ
Dang it.
darn it
Darn it.
darn it darn it darn it dang it
อ่า
dang it
Dang it.
มันจะต้องมีความแบบโมโหแบบ dang it แม่งงเลย แม่งงอ่ะ oh crap ก็ได้
นี่มีคนแถมมาด้วย
แทนคำว่า oh shit ใช่ไหมอ่ะต่อเลยดีกว่าค่ะต่อเลย
จ้ะ
นี่นักเรียนคะสมมตินักเรียนรู้จักคำว่า suck suck กริยานะ suck กริยาเนี่ยมันแปลว่าดูดใช่ไหมนะคะ suck it up
จ้ะ แส ลงล่ะแสลงแปลว่า
ดูดมันขึ้นมา
อืม
ดูดมันขึ้นมา ดูดอะไรขึ้นมาวะจะให้ไปดูดอะไร งง ตอนนั้นไปอเมริกาแล้วก็มีมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนไทยนะคะ เขาก็ร้องไห้ ร้องไห้อยากจะกลับบ้าน อยากกลับไปหาพ่อแม่ที่ไทยนะคะ host mom host dad ที่เป็นคนอเมริกันน่ะเขาก็บอกเพื่อนครูพี่แอนว่า suck it up suck it up suck it up ดูดมันขึ้นมา ไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้ว suck it up มันแปลว่า
ไม่ใช่ครับอันนั้นแปล ตรงตัว
เฮ้ย อดทนหน่อยสิ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้น่ะ คือคำนี้เป็นคำที่บอกว่าไม่ไม่ทางการอีกแล้วนะ เป็นภาษาพูดใช้คุยกันเองนะคะ สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนค่ะสิ่งที่นักเรียนพูดออกมาทั้งหมด คนตัดสินนักเรียนหมดนะคะ เราพูดอะไรออกไปเขาตัดสินตัวตนของเราเลย พี่แอนว่าอย่ารอให้เราผิดมั่วซั่วก่อนแล้วค่อยโดนเขาติมาทีหลังนะคะ พี่แอนว่า
อืมมันจะผิดใจกันนะ
ใช่ เรียนรู้ไว้ก่อนดีกว่า บางทีมันผิดใจกันเขาดุเราเราก็เสียใจเราก็ fail อีกเออ
อ่าเสีย self fail อ่ารู้สึกว่าแบบอ๋อเริ่มต้นไม่ดี
เอ๊ะ เออเริ่มต้นด้วยกันไม่ดีอีก หรือเขาก็รู้สึก
อืม
fail ในตัวเราว่าแบบทำไมเด็กคนนี้พูดจาแบบนี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันทั้งๆที่ความจริงคือเราไม่รู้ไอ้ความไม่รู้บางทีมันก็ทำให้เราเสียเสียความรู้สึกได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นมาไม่รู้กับพี่แอนดีกว่า แล้วมารู้กับพี่แอนดีกว่าจริงไหมไม่รู้กับพี่แอนคืออะไรคือตอนแรกไม่รู้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาผิดกับพี่แอนได้เลยนะคะ พี่แอนยินดีที่จะให้หนูผิดกับพี่แอน แต่หลังจากที่หนูเรียนกับพี่แอนเสร็จปุ๊บหนูจะพร้อมออกไปเฉิดฉายในสังคมภายนอกได้แบบไม่ผิดพลาดเลยนะคะ